มันตาฮัก ตาฮักพี่น้อง ใหญ่เหรอ ประมาณเที่ยวนี้ใหญ่แล้วพี่น้อง เฮี้ยงกันอยู่เดิพี่น้อง สองตัวนั้นเฮี้ยงกัน มันบ่หนี มันบ่หนีจากกัน ไปหากินนำกัน ข้อมอ ข้อมอ แม่สีดำ ลูกสีขาว ขาวจูนพูน ลูกบ่สนใจแม่เด้พี่น้อง มันหากินของมันเซย มันก็อยู่ไกลๆ พุ้นพี่น้อง บ่หัวซาแม่เด้ จะมันคืองัวฝรั่งก็ยังว่าฝรั่ง เขาเจ้าใหญ่มาเขาบ่ค่อยสนใจพ่อแม่เด้พี่น้อง เก่งเก่งน้อยๆ ย่างปั่นจักรยานไปเซย พ่อแม่บ่ได้โอคือบ้านเฮาเด้ พ่อแม่บ่ได้โอได้หยังเลย ที่แม่นเขาเจ้าเลี้ยงลูกแบบบ่ได้สนใจเด้พี่น้องเอ้ย มันไห้ซ้ำแม่มันเอาไว้ในอู่ อันรถเข็นแหมพี่น้อง ปล่อยถิ่มไว้แหม หนาวๆ แหม แม่ก็กินเบียร์เซย เว้านำหมู่เซย เขาเจ้าบ่ได้สนใจอิหยัง